แพ็คไปส่งไหนนะ
โอ้ยของก็ขายดีจริงๆพี่น้อง
หลายที่สั่งมาไม่ใช่ที่เดียวหลายที่
ขายดีมากๆทั้งโปรตีนทั้งเอนไซม์ทั้งคอลลาเจน
เออเดี๋ยว ฉันอยากรู้จังเนี่ยไอไอไอใบขับขี่เนี่ย
ทั้งกาแฟ
ให้ ใบขับขี่ว่าของฉันนี่เห็นเพื่อนมันบอกไอที่มันบอกว่า
นะพี่น้อง ขายดีจริง
มันใช้ไม่ได้มาตลอดชีพมาถ้า ลอง search ไก่นี่ดูนะ ใบขับขี่ตลอดชีพยังใช้อยู่ได้ไหม
ตามรถยนต์กระปุกคาดังนั้นใบขับขี่ตลอดชีพจึงเป็นของล้ำค่าที่หาไม่ได้แล้วในยุคปัจจุบัน
ฮะ
เพราะกรมการขนส่งทางบกจะไม่ออกใบอนุญาตประเภทนี้ให้กับผู้ใช้รถแล้ว แต่ผู้ที่ถือใบขับขี่ตลอดชีพอยู่ ก็ยังสามารถใช้ได้ใบอนุญาตนั้นได้ต่อไป
ว้าว
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่านะครับเนี่ยผม
โอ้ตกลงมันมีละของลำขานี่นะ
search เข้าไปดูใน Google ลอง search ดูเล่นๆ
ไอ้ใบขับขี่นี่จัดป้านจริง
เอา
ตอนมันจำเป็นมันรู้ไอ้ใบขับขี่นี่ผมอยากรู้จัง
เอาฟังฟังซ้ำฟังซ้ำฟังซ้ำ อ่านี่โอเคเลย
เอาฟัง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 พี่น้องฟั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 ง
นิสิริไหมนี่คนนี้
เอาฟังกัน
ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่รู้
ใบขับขี่ตลอดชีพยังใช้อยู่ได้ไหมครับ
ตามรถยนต์กระปุกคา ดังนั้นใบขับขี่ตลอดชีพจึงเป็นของล้ำค่าที่หาไม่ได้แล้วในยุคปัจจุบัน เพราะกรมการขนส่งทางบกจะไม่ออกใบอนุญาตประเภทนี้ให้กับผู้ใช้รถแล้ว แต่ผู้ที่ถือใบขับขี่ตลอดชีพอยู่ ก็ยังสามารถใช้ได้ใบอนุญาตนั้นได้ต่อไป
ว้าว
อืมเนี่ยก็บอกอย่าไปฟังใครนะครับเราต้องไปเช็คอ่าเอาเอง พอเพื่อนบอกว่าโอ้ยมึงขับรถไปเถอะเดี๋ยว จะเจอตำรวจนะโดนแน่ ไม่โดนนะครับนี่ผมมี Google Google
ต่อแล้ว กล้องไหนต้อง
เอาแล้วแพ็คเรียบร้อยแล้ว
แล้วเนี่ย ไอ้ต้องใส่นะ
อันนี้เดี๋ยวไม่ต้องอันนี้เดี๋ยวเขามารับไปเอง
โอเคโอเคโอเคกัน โอเคโอเค ว่าจะ โอเค นะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ
คอลลาเจน
โปรตีน
ใช่ กาแฟนะครับกาแฟนี่เขาทำ
สั่งเป็นชุดสามชุด ดู โอเคครับ บ๊ายบาย